ถือโอกาสกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องใบปอฟาร์มครับ มื้อนี้มีแต่ควายงามมาให้พี่น้องได้ชมเด้อพี่น้องครับเสาร์วันที่27 ตุลาครับ2564ครับพี่น้อง มื้อนี้มีแม่ท้องครับแม่นี่ ตรวจท้องเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องนี่ ครับ ท้อง8 เดือนกว่าครับ8 เดือนแล้วครับ ท้องกับเบิ่มพันล้านครับพี่น้อง นี่ครับแข้งขาใหญ่ๆครับ ตัวนี้สูงอยู่137เด้อครับพี่น้อง สูง137ครับ ท้องประมาณ8 เดือนกว่าครับพี่น้องนี่ครับ เอาไปบ่โดนได้กินน่องครับ นี่ครับ แม่ใหญ่ๆอ่างๆเลยครับ นี่ครับแข้งขาดีๆเล็บงามๆหางดีๆครับนี่ บ่มีตำหนิเลยครับนี่ แข้งขาก็ดีครับหางท้ายก็ดีครับ นี่ครับนี่ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปกินน่องครับแม่ใหญ่ๆหนาๆครับ ตัวนี้เปิดไว้95,000เด้อครับพี่น้องนี่ครับ แม่ใหญ่ๆอ่างๆครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับ เปิดไว้95,000ครับนี่แหละครับ สนจิตสนใจโทรมาได้ครับ062ครับ9921325ครับ062 9921325ครับ ยาวดีท้ายดีหางดี ขาดีครับพี่น้องนี่ครับ ผมมีตำหนิตำหยังเลยครับพี่น้องเมืองครับเมืองเอารถครับความยาวครับ ความยาวความหนาครับพี่น้อง จ่ายลูกเก่งเลยครับแม่นี่ นี่แหละครับ ไว้ลูกสามในท้องนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับมาเมืองของแท้ครับพี่น้อง ของแท้เลยครับนี่ครับ แม่นี่สูง142เลยครับพี่น้อง นี่ครับแม่ลูกเด้อครับลูกมันเขาไปกินหญ้าอยู่ครับเมืองแม่นไปก่อนครับ นี่ครับ แม่นี่สูง142ครับ ถึงสูงถึงอ่างดีครับพี่น้องนี่ครับ ตาแจ่มแจ่มจำ มีอ่องครับ ครบสูตรเลยครับแม่นี่ท้องขาขาวครับพี่น้องท่านได้ล่างเด้อครับ นี่ครับ แม่นี่สูง142เด้อครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นึงครับ สูงยาวดีครับพี่น้อง ตากระแจมแจมกระจำ คอมีอ่องครับนี่ครับไทย ท้องว่างเด้อครับพี่น้องเอาไปผสมเอาครับ แม่นี่สูง142ครับ นี่ครับ นี่นะครับ แข้งขาถ่ายดีๆเนี่ยครับพี่น้อง ควายลูกสองครับ ลูกสามต่อไปครับพี่น้องมึงครับ นี่แหละครับ ย้อนเสียงจังหน่อยเด้อครับนี่ อัตลักษณ์นี่ชัดเจนเลยครับ ตาแจ่มแจ่มจ้ำครับคอมีอ่องครับนี่ครับเอิกบักพร้าวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดอยากได้เอาไปพัฒนาครับแม่ใหม่ๆสดๆครับ สูงๆใหญ่ๆนี่ครับนี่เลยครับแม่นี่เลยครับนี่ เอาไปใส่เอาครับ มึงความอ่างครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปให้มึงลูกมันเด้อครับพี่น้องมาที่นี่ มึงเอาครับใหญ่บ่ใหญ่กับมึงเอาได้อพี่น้อง สูง142เป็นแม่ลูกครับ นี่ครับมันห้องหาลูกลูกมันอยู่พี่ครับ เดี๋ยวพาไปมึงลูกครับมาที่นี่ เอาครับ นี่ครับ มาใหม่ครับ นี่ครับ ลูกมันเป็นลูกเพชรอีสานเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ ลูกเพชรอีสานครับนี่ครับ นี่ครับลูกไปแล้วครับ ลูกได้ประมาณ5-6 เดือนนี่แหละครับนี่ครับไปแล้วครับ5 เดือนนี่แหละครับ ลูกเพชรอีสานครับเจ้าของเพิ่นว่าลูกเพชรอีสานครับ นี่ครับ แม่ลูกคมนี่เปิดไว้170,000เด้อครับพี่น้อง สนจิตสนใจต่อรองเลยครับ หรือมาชมหน้าคอกได้ก็ที่อำเภอเมืองสารคามครับนี่ครับพี่น้อง บักพร้าวก็ใหญ่ครับ หน้าตาก็ดีแข้งขาก็ดีครับ นี่ครับ เปิดไว้170,000เด้อครับพี่น้อง ต่อรองเลยครับ นี่ครับแม่ใหญ่ๆนี่ครับ แม่นี่สูง142เลยครับพี่น้องวัดเรียบร้อยครับ พี่น้องมาชมครับทางนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ มึงเอาครับพี่น้อง มึงลูกเพชรอีสานครับ แข้งขายาวๆครับนี่ นี่แหละครับ ลูกเพชรอีสานครับ เมืองแม่มันครับพี่น้องโอ้ ทั้งสูงทั้งใหญ่ครับนี่ แหละครับของแท้เลยครับ เปิดไว้170,000ครับสนจิตสนใจโทรมาได้ครับศูนย์เบอร์กับเบอร์โทรก็062ครับ9921325ครับ ใบปอฟาร์มครับนี่ครับ มาเมืองเอาหนาคอครับบ่ผิดหวังครับแม่นี่ ทั้งใหญ่ทั้งหนาครับพี่น้อง นี่ครับเมืองเอาครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามน้ำเนยด้วยครับผม ในช่องใบปอฟาร์มครับนี่ครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ นี่ครับ เลยครับพี่น้องย้อนเสียงจังหน่อยครับ เนี่ยครับพี่น้อง แม่ใหม่ๆสดๆแม่ สูงดีๆครับสูง142แหละครับแม่นี่ นี่ครับ ไว้ธรรมชาติเด้อครับพี่น้องมาไปใส่หญ้าครับ นี่แหละครับทางช่องก็มีเพียงเท่านี้เด้อครับกราบสวัสดีครับ